ชาวเน็ตประณาม จิ้น เข้มมุกดาเวอร์เกิน แม่หนิงปณิตาตอบกลับด้วยดีอย่างมากๆ ก่อนอื่นอย่าเพิ่งตำหนิแอดมินนะ เพราะอยู่ดีๆ มันก็มี topic ในพันทิปเข้ามาให้อ่านกันแบบงงๆ ซึ่งในกระทู้นี้ก็จะมีไฮไลท์สำคัญนะครับ ติดตามข่าวกันนี้ให้ดีนะฮะ เอาล่ะ เรื่องของเรื่องก็คือด้วยความที่มีกิจกรรมการออกทริปไปเที่ยวไปทำบุญออกอีเวนต์ของเข้มมุกดาบ่อยๆเนี่ยออกถี่มากๆ และติดแฮชแท็ก Twitter เป็นว่าเล่นนั้น ก็ทำให้หลายคนบนโลกอินเทอร์เน็ตไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีการเสิร์ฟจิ้นแบบหนักหน่วงมากๆ ทั้งที่จริงแล้วเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น ต่างตระเตรียมแผนกันล่วงหน้ามาแล้วทั้งสิ้น ยกเว้นก็แค่เพียงงาน meeting เท่านั้นเองที่เป็นงานกระทันหันแค่งานเดียวเท่านั้น โดยกระทู้พันทิป .com กระทู้หนึ่งตั้งขึ้นมา ซึ่งเนื้อหาข้างในก็โดนลบไปแล้วนะฮะ แต่ก็มีคนตอบคอมเมนต์มาว่ามันเสิร์ฟจิ้นเยอะเกินไปหรือเปล่า มุกดาเข้ม เสิร์ฟไปจนเลี่ยนมากๆ และยังไปต่อว่าพี่หนิงปณิตาคิดว่าเป็นคนสร้างสถานการณ์รายวันมากเกินไปด้วยซ้ำ แต่หลายเสียงก็มองว่ามันไม่เห็นผิดตรงไหน เสิร์ฟจิ้นบ้าง ทั้งที่เข้มและมุกก็ยังโสดกันอยู่ ถ้า service แฟนก็ไม่น่าผิดอะไร อีกทั้งทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ทั้งนั้น แสดงว่าสิ่งที่เห็นอยู่ก็อยู่ในข่ายที่เหมาะสมกันแล้วนี่ บางส่วนตอบด้วยความหวังดีว่า ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์เท่านั้น ว่าทั้งคู่เขาเริ่มรักกันรักกันจริงหรือว่าแค่เสิร์ฟจิ้นเท่านั้น ส่วนกิจกรรมอื่นๆนั้น ก็ไม่ได้เสิร์ฟจิ้นอะไรขนาดนั้นเนาะ เช่นไปอุดร เวลาว่างให้อาหารปลา ล้างห้องน้ำวัด เขาทำกิจกรรมร่วมกันหลายอย่าง ไม่ได้มานั่งตั้งใจเสิร์ฟจิ้นอะไรขนาดนั้น เพิ่งจะมีไปเที่ยวพัทยาเท่านั้นเอง ที่เรียกว่าไปเที่ยวจริงๆ แต่เข้มก็ไม่ได้เกาะแกะถึงเนื้อตัวอะไรนะ และมุกดาก็วางตัวดีอยู่แล้ว เข้มชอบถ่ายรูปก็ถ่ายรูปไป แต่เขาชอบดูแลเหมือนที่เขาดูแลแม่ ดูรูปออกมาก็ปกติ แต่แค่มีคนแซวมีคนลุ้นเยอะเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าหลักๆก็มีคนเข้าข้างน้องเยอะมากๆนะจ๊ะ แต่ถึงกระนั้นเอง แม่หนิงปณิตาก็ต้องออกโรงมาปกป้องน้องๆ ด้วยการตอบข้อความในพันทิปดังต่อไปนี้นะฮะ พวกเราทั้งทีมงานและดาราสนิทกันมาก ทั้งนี้อาจจะเนื่องจากตั้งแต่วางตัวก็เกิดดราม่าแบบหนักมาก พวกเรารับรู้และระหว่างการทำงาน อุปสรรคปัญหาต่างๆ มีอีกมากมาย ถามว่าพวกเราท้อกันไหม ยอมรับเลยว่าใช่ แต่หนิงในฐานะหัวเรือ เราต้องสร้างพลัง สร้างกำลังใจทำให้เรือนี้ไปยังจุดหมาย จนทุกคนทุ่มเทให้ใจเป็นหนึ่งเดียวกัน พวกเราไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อย โดยเฉพาะงานบุญ ตั้งแต่ยังไม่เริ่มงาน จนวันนี้จบงาน ความสัมพันธ์ตรงนี้คือครอบครัวที่ผูกพัน และไม่ได้ไปกันเฉพาะเด็กที่เล่นในละครเท่านั้น หลายๆ ครั้งจะมีน้องๆคนอื่นๆ มาร่วมแจมด้วยเสมอ และทุกคนคือน้องที่อยู่ในชายคาบ้านเดียวกัน รักและดูแลเหมือนกันหมด ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด มันคือความผูกพัน พี่ดูแลน้อง น้องดูแลพี่ เพื่อนดูแลเพื่อน ไม่มีใครอยากทำให้ต้องเสื่อมเสีย หรือแม้กระทั่ง FC ทุกคนที่รักน้องๆ เพราะความรักทุกคนถึงแสดงความคิด หนิงจะมีกลุ่ม FC ที่อยู่รวมกันเกือบ 600 คน ก็จะบอกเสมอ เราทุกคนต้องรับฟังกันและกัน บางเหตุผลของบางคนอาจเห็นต่าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะผิด สิ่งที่เห็นต่างนำมาเจอกันกับส่วนรวมครึ่งทางนั่นคือจุดที่ perfect ที่สุด ขอบคุณทุกคอมเมนต์ เพราะหนิงเชื่อว่ามันคือคอมเมนต์ที่ต่างออกมาจากความรัก และความปรารถนาที่ดีที่อยากเห็นน้องๆเติบโตกันไปอย่างเข้มแข็งแข็งแรง ไม่ว่าเขาจะทำงานตรงไหนกับใครหนิงเชื่อว่าพวกเราก็จะรักและตามสนับสนุนกัน ในส่วนของหนิงเองก็คงตั้งใจทำงานในจุดหมายใหม่ งานใหม่ก็เท่ากับว่าเริ่มใหม่ลุยใหม่ แต่ความรักความผูกพันตรงนี้ก็ยังอยู่ ทั้งหมดนี้เคลียร์กันแล้วนะครับ แฟนๆทั้งหลาย ก็ไม่มีอะไรกันแล้วเนาะ